네,
네, 맞습니다. 어, 일단 <laughs> 좀 놀랬고요.
ก็ตกใจนะคะ
어, 모르겠어요. 이렇게 되게 먼 곳에 있는 분들인데
ก็ไม่รู้เหมือนกันคือมีความรู้สึกว่าแฟนๆก็อยู่ห่างไกลจากเราเหมือนกัน
이게 진심은 속일 수 없는 거라는 걸 이제 안 것 같아요.
แต่ก็วันนี้นะคะ เราก็ได้รู้สึกเลยว่าความจริงเนี่ยคือหลอกกันไม่ได้
그리고 원래도 뭐 아로하를 사랑했지만
เราก็รักทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ
어, 더 사랑할 것 같습니다.
จะรักมากกว่าเดิมค่ะ
어, 저도 엄청 놀랬고요, 일단.
ก็ก่อนอื่นก็ตกใจมากๆเลยนะคะ
어, 저희가 활동할 때나 팬사인, 팬, 팬사인회 때 어, 태국 팬분들이 와주셔서 어, 진짜 너무 좋고 또 태국에 너무 가고 싶다 했는데
ตอนที่ไปจัดแฟนไซน์ที่ประเทศเกาหลีนะคะ ก็มีแฟนๆชาวไทยเนี่ยก็ไปรับลายเซ็นที่เกาหลีเหมือนกันนะคะ
이렇게 오게 돼서 일단 정말 기쁘고 그리고 공연에 이렇게 surprise 해주신 것도 일단 어, 진짜 좀 네, 감동이었고
ก่อนที่มาประเทศไทยเนี่ยก็คิดอยู่แล้วนะก็อยากจะมาประเทศไทย แต่นี่ก็ได้โอกาสที่มาประเทศไทยแล้วนะคะ
네, 다음에 또 기회가 된다면 더 큰 무대에서 아로하 팬분들을 만나 뵀으면 좋겠습니다.
แต่ถ้ามีโอกาสหน้า ถ้ามีโอกาสที่จะมาเยี่ยมแฟนๆชาวไทยเนี่ยก็จะมาเยี่ยมแฟนๆชาวไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
사랑해요.
รักทุกคนค่ะ
เอาละครับ ผมเชื่อว่าวันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนได้ได้บอกความในใจกับเขาในการพบกันครั้งแรกอะแล้วก็นี่คือสิ่งที่เขาได้รับกลับไปเหมือนกันกับการพบกันครั้งแรก และนี่คือดวงดาวของทุกคนครับ ขอเสียงกรี๊ดกับ ASTRO ดังๆเลยครับ เราจะปิดท้ายกันด้วยโชว์พิเศษจากเขาพร้อมไหมครับ
마지막 무대가 남겨져 있는데요. 혹시 준비되셨나요?
네, 저희
네.
네, 저희도 짧게
เขาบอกว่าสามคนยังไม่ได้พูด
อยากให้พูดเต็มที่มากเชิญเลยครับผม
네, 말씀해 주세요.
어, 순야, 승야. 저희 지금 장화 신은 고양이 해야 될 것 같은데 왜 이 영상이 나온 거죠?
จริงๆ เมื่อกี้เขาต้องร้องเพลง Cat's Eye นะคะ แต่อยู่ๆ ก็มีคลิปนี้ขึ้นมา
어, 일단 영상 보고 음.
어, 일단 어, 너무 어, 예상 오늘 여러 번 감동받는 것 같아요.
วันนี้นี่ก็มาแบบซาบซึ้งใจกับแฟนๆหลายๆครั้งเลยนะคะ
음, 뭐 어제 새벽에도 정말 공항에 새 늦은 시간인데도 많이 와주셔서 너무 감사했고
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะคะที่เมื่อวานก็ดึกแล้วแต่ก็ไปเยี่ยมไปรับพวกเขาถึงที่สนามบินด้วย
음, 뭐 투정일지 모르겠지만 저희가 이제 활동하고 하면서 힘들다는 생각이 드는 게 그런 생각을
ระหว่างที่เขาทำ ASTRO ที่ประเทศเกาหลีเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกเหนื่อยค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะ
어, 음, 어, 아, 찰나쿤 막 네, 너 해.
네, 아, 오늘 진짜 여러 번 놀라는 것 같아요.
วันนี้ก็มาตกใจกับแฟนๆหลายๆครั้งด้วย
네, 저희가 이렇게 태국에 와서 여러분들을 직접 오늘 처음 뵀는데
ก็นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอแฟนๆที่ประเทศไทยนะคะ
어, 이렇게 이렇게 환호해 주시고 또 너무너무 사랑해 주셔서 감사드려요.
ขอบคุณมากๆที่ให้ความรักกับเขาแล้วก็ให้ความสนใจกับเขา
어, 비록 비록은 사는 나라도 다르고 언어도 다르지만
ถึงแม้เราอยู่ไม่ไม่ได้อยู่ในประเทศเดียวกันแล้วไม่ได้ใช้ภาษาเดียวกัน
서로 생각하는 마음은 같다고 생각합니다.
แต่ความนึกถึงกันหรือว่าความคิดถึงเนี่ยมันก็เหมือนกับแฟนๆนะคะ
앞으로 기회가 된다면 자주 올게요.
ถ้ามีโอกาสจะมาเยี่ยมประเทศไทยบ่อยๆนะคะ
사랑합니다.
รักพวกคุณทุกคนค่ะ
어, 원래 제가 눈물이 별로 없거든요, 사실.
จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยมีน้ำตานะคะ
네, 그리고 아로하 팬 여러분들 앞에서 운 적도 한 번도 없었어요, 사실.
แล้วก็ไม่เคยร้องไห้ต่อหน้าอาโรฮาด้วย
근데 오늘은 못 참겠네요.
แต่วันนี้อดทนไม่ได้นะคะ
여러분.
아, 죄송해요, 여러분들 진짜.
ขอโทษด้วยนะคะ
여러분들 정말 감사하고 사랑하고 여러분들의 진심이 정말 느껴져서 너무 감사하고
ขอบคุณแฟนๆ มากๆ เลยนะคะ เขาสื่อความจริงของแฟนๆ มาถึงเขาแล้วนะคะ
사랑해요.
รักทุกๆคนค่ะ
จินจินฉี
어, 일단 저희는 사실 음향 사고인 줄 알았어요.
จริงๆ เมื่อกี้เนี่ยเขาตกใจคิดว่ามีปัญหาตรงทางซาวด์นะคะ
그래가지고 막 저한테 다 달려와가지고 형 이거 어떻게 해 어떻게 해요 막 이랬 는데
ทุกคนก็วิ่งมาหาเขาบอกว่าเฮ้ยทำไงดีทำไงดี
เอาเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยว
엠씨는 모르고 있었습니 다.
아 진짜요? 저 팬분들이 이제 뒤에 보라고 하셔가지고 아 이벤트구나라고 생각을 했는데
แล้วแฟนๆ ก็บอกว่าให้หันมามองด้านหลังหน่อย ก็เลยรู้ว่าเป็นอีเวนท์ที่แฟนๆ เตรียมให้
어 저희 생일 그 조상님들 생일도 그렇고 칸디다오데파 할 때 그 라이트 해주신 것도 그렇고 지금도 그렇고 영상도 그렇고 되게 큰 선물을 받고 가는 것 같아서 일단 너무 감사드리고요.
เขารู้สึกดีใจมากๆ แล้วขอบคุณมากๆ นะคะ เหมือนกับว่าวันนี้เนี่ยได้รับของขวัญจากแฟนๆ น่ะเยอะมากมายเลยนะคะ แม้แต่ตอนที่เขาร้องเพลงไทยที่โชว์ไฟให้กับเขาด้วย แล้วณตอนนี้ด้วย แล้วรวมทั้งคลิปด้วยนะคะ
너무너무 감사하고 สวยมาก 아로하.
ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ
เอาละครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าเรา